อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระสังฆเจ้า ของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ
อาจารย์นะ เรายังไม่ต้องลุกตามเข้าไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์เรียกเข้าเองนะไม่ต้องลุกตามเข้าไปส่วนคนที่ยืนที่แถวนะครับถือปัจจัยไว้ในมือเดี๋ยวเราปัจจัยใส่ถังให้เจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเดินไปหยิบสังฆทานตามโต๊ะนะครับหนึ่งร้อยสองร้อยตามที่เราอยากบูชาคนไหนจะเป็นเจ้าภาพพระป่าสังฆทานเดี๋ยวไปหยิบที่โต๊ะสามร้อยชุดใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวไปรับพระด้านในนะครับได้สังฆทานแล้วไม่ต้องเดินมาเรียกญาติเข้าข้างในเลย พอเข้าไปแล้วอย่าเพิ่งเอาสังฆทานวางเองนะครับ